เป็นครีมทาท้องที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตามนะคะ Doctor Dawn's Maternity Care แม่ต้องพกไปตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยผิวเนี่ยจะแห้งแตก แล้วก็อาจจะทำให้ท้องแตกลายได้นะคะ ฮัลโหล กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้เข้าไตรมาสที่สามอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เรียกว่าท้ายไตรมาสแล้วด้วย เพราะว่าตอนนี้ สามสิบสอง วีคแล้วนะคะ ก็เท่ากับ แปด เดือนแล้วดู แล้วก็จะบอกว่าช่วง สามสิบสอง วีคเนี่ยนะ มีการเปลี่ยนแปลงของ ผิวตัวเองเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าผิวเราแห้งมาก ผิวตัวผิวหน้าทุกอย่าง ไม่รู้เป็นเพราะฮอร์โมนหรือว่าอะไรนะคะ แต่รู้สึกว่าผิวตัวเองเนี่ยแห้งมากๆเลย จะแต่งหน้าก็แต่งยาก เพราะว่าเครื่องสำอางก็แต่งไม่ค่อยติดนะคะสำหรับคนที่ผิวหน้าแห้งนะคะ อย่างท้องก็เหมือนกัน อาบน้ำเสร็จปุ๊บนะ เขาก็ชโลมน้ำมันใช่ไหม นี่ยังเห็นความเงาเงาอยู่ใช่ไหม แต่ผ่านไปสักประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ มันก็คือจะเริ่มแห้งละ คือว่ามันก็ไม่ได้เก็บความชุ่มชื้นได้ทั้งวันนะคะ ทำให้บางทีเนี่ยเราก็จะแบบ เกิดอาการคัน พอผิวแห้งคันแล้วเราก็จะแบบเกาตรงเนี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นรอยแดง บางทีมันคันมากๆนะคะ ผิวมันก็จะลอกเป็นขุยๆนะคะ ก็เลยต้องไปหาตัวช่วยเสริมนะคะ ในการที่จะทาท้องไม่งั้นน่ะ ถ้าเกิดแม่ปล่อยอย่างนี้นะ เหลือแค่เดือนเดียวเดือนกว่าๆเนี่ย พอผิวท้องเรามันก็จะยิ่งขยายแบบอย่างรวดเร็วมากเลยในช่วงนี้ มันก็จะทำให้ท้องเราแตกลายได้ เราเลยต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเสนอตัวนี้เลยที่แม่ไปเจอมา นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ดีก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะคะ ก็คือ Doctor Dawn's Maternity Care นะคะ เป็นครีมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะเลยนะคะ มันจะไม่มีสารเคมีอันตรายใดๆเลย ที่จะตกค้างแล้วก็จะซึมไปยังลูกเราได้ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จากสารสกัดจากธรรมชาติ เหมาะกับผิวที่มีการแบบยืดขยายของอิลาสตินตอนขณะตั้งครรภ์มากๆเลย เขาจะเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีกว่าพวก oil ธรรมดานะคะ เนื่องจากว่าเขามีทั้ง shea butter coconut oil cocoa butter jojoba oil almond oil ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามิน อี มันก็สามารถที่จะเก็บกักความชุ่มชื้นได้เป็นเวลายาวนาน ก็คือเวลาเราจะเลือกครีมเนี่ยเราก็ต้องหาข้อมูลแล้วว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับคนท้องไหม คนท้องใช้ได้หรือเปล่า มีวิตามิน เอ หรือเปล่าที่เขาห้ามไม่ให้คนท้องใช้ มีสารฟอกขาวสำหรับทำ whitening อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เราก็คือจะไม่ใช้จะเลี่ยงแบบสินค้าพวกนั้นไปเลยนะคะ เราก็ต้องแบบหาข้อมูลแล้วว่าคนท้องต้องใช้ได้ ไม่มีอันตราย ไม่มีสารเคมีอันตรายใดๆต่อทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวลูกน้อย แล้วก็ไม่ทำให้มีอาการแพ้สำหรับผิวแพ้ง่าย ยิ่งช่วงนี้แบบผิวแพ้ง่ายมากทั้งผิวหน้าผิวตัวนะคะ แล้วยิ่งผิวแห้งอีกต่างหาก เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แม่จะเปิดให้ดู ทดลองใช้มาก่อนแล้วใช้ดีก็เลยจะมา confirm ให้แม่ๆนะคะเขาดีไซน์สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยอ่ะ คือมันข้อดีของมันก็คือมันเก็บกักความชุ่มชื้นบริเวณผิวหนังเราได้ดีมาก ดีกว่า oil ธรรมดาทั่วๆไปนะคะ มันเป็นกลิ่นแบบหอมอ่อนๆนะคะ ทาตั้งแต่หลังเลยนะคะ คือครีมเขาอะมีความเข้มข้นมาก แต่ไม่เหนอะนะคะ ไม่ได้เหนอะหนะไม่ได้รู้สึกแบบรู้สึกเหนอะหนะเลย แม่ๆบางคนเนี่ยไม่ชอบทาท้อง เพราะว่าจะคิดว่ามันจะเหนอะหนะแต่ไม่เลย อันนี้คือดีมาก กลายเป็นครีมที่แม่จะต้องแบบพกติดตัวไว้ตลอดเลยไม่ว่าจะเดินทางไปไหนหรือทาทั้งแบบบริเวณท้องข้อพับทุกสัดส่วนนะคะ โดยเฉพาะต้นขาด้วยนะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ แม่ท้องเนี่ยจะต้องทาต้นขาด้วยไม่งั้นเนี่ยต้นขาอาจจะแตกลายได้ อย่าลืมนะคะว่าถ้าแม่ท้องคนไหนนะคะ สนใจครีมทาท้องเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ผิวแตกลายนะคะ Doctor Dawn's Maternity Care เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าใช้ดีมากนี่แม่ใช้มาตั้งแต่ตั้งท้องแรกๆเลยนะคะ จนตอนนี้เตรียมจะคลอดแล้วนะคะ ก็ยังใช้อยู่ไม่มีผิวแตกลายเลยนะคะ กระปุกเดียวเอาอยู่เลยค่ะ